ลังจากที่เราลงจากเขาใหญ่มานะครับ
Pull me close.
เมื่อสักครู่นี้เราไปส่องสัตว์มานะครับ
It's been such a year,
ก็ได้เจอหลายตัวเลย นะครับ เดี๋ยวผมทยอยลงคลิปให้ดูนะครับ แล้วก็ขากลับเนี่ย
I can't pretend
เรากลับมาทางที่เป็นศาลนะครับ เจ้าพ่อของเขาใหญ่นะครับ แล้วเราก็มาเจอร้าน ยี่สิบสี่ องศานะครับ จริงๆ ยี่สิบสี่ องศาเนี่ยเราเคยมาหลายครั้งแล้วนะครับ แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยน เขาก็จะเปลี่ยนเรื่องของสไตล์ของร้านใหม่นะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นแบบนี้ มีนั่งกินหมูกระทะได้ด้วยนะครับ แล้วก็นั่งชิล เป็นสไตล์ร้านนั่งชิล นี่ก็มีพี่คนร้องเพลงนะครับ ร้องเพราะเลย
I will take you
อ่ะโอเคนะครับ ระหว่างรออาหารนะครับ ก็จิบเบียร์เย็นๆ ชนแก้วได้นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ
So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna.